อำเภอห้างฉัตร ร่วมกับเทศบาลตำบลห้างฉัตร ขอเชิญชวนร่วมกิจกรรม ห้างฉัตรรวมใจถวายอาลัยผ่านแสงเทียน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ตราบนิจนิรันดร์ และร่วมถวายอาลัย แด่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เทศบาลตำบลห้างฉัตรร่วมกับอำเภอห้างฉัตร ภาคประชาชน ขอเชิญชวนประสบกนิกรชาวอำเภอห้างฉัตร รวมพลังร่วมจุดเทียนถวายความอาลัย ในกิจกรรมห้างฉัตรรวมใจถวายอาลัยผ่านแสงเทียน และร่วมขับขานและและร่วมขับขานและร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณลานกิจกรรมหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลห้างฉัตร และบริเวณถนนจามเทวี รวมพลังชาวห้างฉัตร ถวายอาลัยแด่องค์พ่อหลวง ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ผ่านแสงเทียนทั่วพื้นที่ถนนจามเทวี ในวันที่ ห้า ธันวาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ขอเป็นหนึ่งในพสกนิกรชน ขอเป็นคนสืบสานงานสดใส โอเค เทคสอง ขอเป็นหนึ่งในพสกนิกรชน ขอเป็นคนสืบสานงานอันสดใส ขอทะทรงเป็นแรงบันดาลใจ ขอปวงไทยคงมั่นสามัคคี ทำสิ่งดีเป็นราชสักการะ ทำงานตามภาระและหน้าที่ ทำในกิจการงานให้เกิดผลดี ทำตามที่ทะชี้ทะบอกมา ดีให้ได้ดังทรงเป็นแบบอย่าง ดีให้ได้ตามทางทะนำหน้า ดีให้โลกรู้ว่าไทยประชา ดีตามอย่างมหาราชาภูมิพล ดีตามอย่างมหาราชาภูมิพล น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมถวายความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ข้าราชการ สมาชิกสภาเทศบาล และประสบกนิกรชาวอำเภอห้างฉัตร